ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
กับคลิปอาหารของเราเมนูล่าสุดขนมหม้อตาล
ครับผม
อร่อยไหม
ขนมหม้อตาลใช่ ผมทำเพราะว่าผมเห็นใจพิสุทธิ์เขาทำกัน ผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะ อร่อยหรือเปล่าจะทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมขนมไทยผมชอบขนมไทยอยู่แล้วทำยากดีครับ ชอบอะไรยากๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
มีเมนูต่อไปหรือยัง
ยังครับผม ตอนนี้ยังอยู่ที่หม้อตาลแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ครับ กับขนมหม้อตาล
ว่าขนมที่เป็นขนมฝรั่งกับขนมไทยเนี่ยความต่างอันนี้ยากมากน้อยแค่ไหน
เสน่ห์ต่างกันครับ ระหว่างขนมไทยกับขนมแบบต่างชาติ แต่ว่าก็มีกลิ่นอายของแบบเสน่ห์ที่คนละแบบกัน แล้วแต่คนชอบ
ยากไหมกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปกว่าแต่ละเมนูคือยังทำเองหมดเลย
ที่ ขนมหม้อตาลผมทำจนถึงตี 4เริ่มทำตี 3
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่ว่าคือจริง ๆ มันใช้เวลาทำนานมาก ผมเห็นละว่าใจพิสุทธิ์เขาทำกันมันดูทำง่าย
เออ
โหไม่ง่ายเลยทุกคนขนมไทยทุกเมนูที่ผมทำอ่ะบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่าย
เออ
จริง ๆ แต่อยากให้ลองทำดูนะครับผมมันสนุกจริงๆ มันฮิวใจได้นะ เวลาทำกับข้าวทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการฮิวใจผมเหมือนกัน
มีเมนูไหนภูมิใจที่สุดบ้างไหม
ภูมิใจที่สุดเหรอครับ
มีเค้กทุเรียนไหมบอกอร่อยว่า
เค้กทุเรียนอร่อย
เออ
เออทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อย อยากทำอีก เดี๋ยวถ้าเกิดแม่ผมลงมาผมก็อาจจะอยากทำให้แม่ชิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเฮ้ยแฟนๆจะมีโอกาสได้ชิมไหมคะ
อ๋อแฟนๆก็ ชิมทิปไปก่อนนะ <laughs> ชิมทิปได้ไหมฮะ
อันนี้พี่แจกสูตรเลยไหมคะอันเนี้ยคลิป
ผมจะพยายาม insert ใกล้ๆให้ได้กลิ่นออกมาจากผ่านหน้าจอแล้วกันนะครับผม
เออแล้วอย่างพี่ยะมีโอกาสจะได้ชิมไหมพี่ยะอะ
โอ้โห
ใกล้ตัวสุดตอนเนี้ยอะ
ถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสทำแล้วกัน
อ่า
ถ้าผมมีโอกาสได้ทำแบบเยอะๆเดี๋ยวผมเอามาแจกจ่ายให้ทุกๆคนได้ชิมกัน แต่ว่าตอนนี้คือบางเมนูผมก็ไม่กล้าให้คนชิม ครับ ผมเองยังไม่กล้าชิมเลย
ไมกี้ตอนนี้แบบว่าเข้าวงการแล้วมีอะไรที่อยากทำบ้างสำหรับไมกี้ตอนนี้ในวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็ถ้าสิ่งที่ผมอยากทำจริง ๆ ก็คือพัฒนาตัวเองแหละครับ อย่างตอนนี้ผมก็พยายามหาเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรแบบนี้ เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คือก็ตั้งใจที่จะยึดอาชีพนักแสดงนี้เป็นหลักของชีวิตแล้วแหละครับ ตกหลุมรักการแสดงแล้ว
เนาะก็รอติดตามเรื่อยๆเนาะ
รอติดตามได้เรื่อยๆครับผม
ฝากผลงานหวานรักต้องห้ามหน่อยจ้า
ได้ครับผม ก็ขอฝากผลงานนะครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับผมยังไม่จบนะครับกับใจวิสุทธิ์เดือบสอนพรชีวัน แล้วก็สำหรับหวานรักต้องห้ามใครที่รออยู่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันนะครับผมเป็นบทละครแบบสมัยใหม่มากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ได้ดู
ไมกี้ตรงนี้ค่ะ
เห็นแล้วครับผมดีใจมากๆเมื่อวานผมก็แอบไปแบบว่าแอบถ่ายรูปแอบเซลฟี่อะไรแล้วคือขอบคุณมากๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ของผมจริงๆเพราะผมเองก็ยังไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ